คำสอนคุณครูไม่ใหญ่ ทำบุญมาเยอะแล้วขอพักก่อน เราต้องไม่ประมาทในการสร้างบารมี อย่าคิดว่าทำบุญมาเยอะแล้วขอพักก่อน แค่ความคิดคำนึงว่าขอพักก่อน แสดงว่าจิตดวงนี้ถูกพยามารเข้าสิงแล้ว ทำให้เกิดความคิดวิปริตอย่างนี้ แต่เราไม่รู้ตัว ไม่รู้จัก เลยไม่เข้าใจว่าความคิดอย่างนี้จะเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเรา เพราะเมื่อเราหยุดพัก บุญก็พักด้วย แล้วบุญกับบาป ชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลา เมื่อบุญพัก บาปก็จะได้ช่องเสียบเข้ามาทันที เดี๋ยวก็จะไปกันใหญ่ จะฉุดดึงไปโน่นไปนี่ ไปทำอกุศลอะไรต่อมิอะไรอีกมากมาย เพราะฉะนั้น วันหนึ่งคืนหนึ่งที่ผ่านไป อย่าประมาท เราต้องสร้างบุญให้เต็มที่ทุกวัน เพราะเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญและสร้างบารมีนะลูกนะ